สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงขบวนนะครับ ตอนนี้เราเกม Stardew Valley เอ้ยเดี๋ยวขอดูพยากรณ์อากาศก่อนครับ เราจะได้เตรียมตัวถูกนะครับในวันพรุ่งนี้ คือทุกวันนี้นี่ลุ้นให้ฝนตกอย่างเดียวเลยนะ ขอให้ฝนตก yes <laughs> ดีใจ เวอร์เวอร์เวอร์ ยังไงก็ช่างครับ การที่ไม่ต้องรดน้ำคือดี อุ๊ย วันนี้ดวงเป็นกลางครับผม หมายถึงว่าดวงดีจนต้องยกนิ้วกลางให้อะนะ เฮ้ย แค่เห็นแปลงผักก็เหนื่อยแล้วอะ อืม สิ่งที่เราไม่ได้ทำมาตั้งวันหนึ่ง อ่า มา เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาตังค์ทั้งหมดนะครับ ไปซื้อเมล็ดมาปลูกเพิ่ม คุณคุณไหม อ่า ใช่ครับ มันก็คือเจตจำนงของเมื่อวานนี่แหละ ซึ่งเมื่อวานร้านปีแอร์ก็ปิด <laughs> พอไปหาพ่อมด พ่อมดก็ไม่อยู่บ้าน เอ๊ะ หรือว่าอยู่บ้านอยู่ แต่ว่าเรายังเข้าไปไม่ได้เฉย ผมว่านะ วันนี้ทั้งวันก็ไม่น่าจะได้ทำอะไรมากหรอกครับ เพราะแค่ไปซื้อเมล็ดมาปลูก ผมว่าก็หมดวันแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามแวะข้างทางให้น้อยลงนะครับ จริงๆก็เสียเวลากับการแวะข้างทางเยอะนะ <laughs> เออ อยากอัปเกรดบัวรดน้ำจังเลย แต่ว่าอัปเกรดไปเราก็จะไม่มีใช้นะครับ เออ ต้นไม้เราก็จะไม่โต พูดเหมือนมีตังอัปเกรดอย่างนั้นแหละ <laughs> ตั้ง สองพัน เนี่ยกระเป๋ายังไม่ได้เลย เอาไว้ที่หลังแล้วกัน แต่ถึงยังไงก็ต้องรอสปริงเกอร์ครับผม ถึงจะอัปเกรดบัวรดน้ำนะ จะไปเข้าเมืองเราเอาอะไรเข้าไปอีกนะ เออ จริงๆก็เอาไปแค่ช่องว่างนี่แหละ เออ อ้าว เพิ่งเจ็ดโมง ร้านปีแอร์ยังไม่เปิดเลย อุ้ย น้องกะไม่ทำเอง กะรอกยังไงล่ะ เอา จะเอาไปเลี้ยงที่บ้านซะหน่อย อันนี้ยังไม่ถึงเก้าโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่าจะเดินทักทายคนในหมู่บ้านไปหน่อย ไม่ถือว่าทะเลถลายนะ เพราะว่าเรารอเวลา เช้านี้นะครับ ในหมู่บ้านพิลิแกนก็ยังคงเงียบสงบไม่มีใครเดินอยู่ดี มี quest ด้วยนะครับ ฉันต้องการ bream เพื่อขนมหวานที่ฉันกำลังทำอยู่ เดี๋ยว bream คืออะไร ปลาหรือเปล่า เอ้า แล้วปลาไปเกี่ยวอะไรกับขนมเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท เออ นั่นสิ แล้ว bream คืออะไรอ่ะ อุ๊ย จริงๆมันมีป้ายเขียนบอกนะครับว่ามันปิดทุกวันพุธ ใครจะไปรู้ว่าป้ายอยู่ตรงนี้ลูก งานของเรา อุ๊ย ขนมปัง อุ๊ย บ้านจอร์จนี่มีแต่ของดีๆ อ้าว นี่ไม่มีอะไรเลย อันนี้บ้านจอร์จก็ทำเบเกอรี่มาทิ้งทุกวันเลยเหรอ โอ้ แล้วก็มีแค่บ้านเดียวด้วยนะ เดี๋ยวไปดูหอยที่ชายหาดก่อนครับว่ามีไหม ไหนดูซิ โอ้ เงียบเหงา โอ้ นี่เราก็ยังไม่ได้เอาจอบมาขุดอันนี้อยู่ดีนะครับ สงสัยหอยจะไม่มีจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ตกปลานะ วันนี้ เดี๋ยว energy หมดครับผม อุ้ย จะเก้าโมงแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะ ขอแวะนิดนึงนะครับ เมื่อวานมันมีบ้านหลังนึงนะครับ ที่ถังขยะเขาให้ของดี ถามว่ามาได้ของดีขนาดนั้นหรอ ก็ไม่ครับผม แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรครับผม หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยก็ควร drop แบบเล็กๆน้อยๆเช่นแบบหินรุ้งอย่างเงี้ย <laughs> อ่า เก้าโมงยี่สิบแล้ว มุ่งหน้าไปร้านพี่เอ๋ เออ ก็ว่าไปแล้ว นี่เรายังไม่เจอใครในหมู่บ้านเลยเนี่ย เหมือนเมืองร้างเลย อุ๊ย เดี๋ยวนะ อ่า นี่มันครูเพนนีนี่นะ มานั่งรอเด็กๆเหรอครับ คุณครูครับ สวัสดีครับ ฉันว่าเราโชคดีมากเลยนะ ที่มีห้องสมุดในเมืองเล็กๆแบบนี้เนี่ย เออ ก็จริง การอ่านหนังสือบางครั้งก็ทำให้เธอลืมความเป็นจริงที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ได้เหมือนกันนะ อืม อุ๊ย ทำไมวันนี้เพนนีเขาคุยเยอะจัง นี่แหละมั้งคือเหตุผลที่ฉันชอบอ่านหนังสือน่ะ อ้าว ยังคุยได้อีก ขอโทษนะ ฉันคงพูดเยอะไปหน่อยน่ะ โอ้ยไม่เป็นไรครับ พูดเยอะกับผมได้เลยนะครับ ปกติเพนนีเป็นคนที่พูดน้อยนะครับ เพนนีครับ สักดอกไหมครับ อ้าว ยังไม่ครบอาทิตย์เลยนี่หว่า ว่าน่าเสียดายจัง วันนี้เพนนีอุตส่าห์คุยกับเราค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ สิบโมงแล้ว อุ๊ยเดี๋ยว ขอแวะนี่ก่อน เฮ้ย มารุเหรอ มารุในชุดพยาบาล มารุครับ สวัสดีครับ วิน้องในชุดพยาบาล น่ารักเชีย หน้าร้อนนี้ฉันวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลากับกล้องดูดาวของฉันน่ะโอ้น้องชอบดูดาวครับ เหมือนพี่ไหมไทยที่บอกว่าดาวมีไว้เบิ่งเลยนะ มารุครับ สักดอกไหมครับ อืม ขอบคุณนะ ถือว่าเป็นการขอโทษนะครับ ที่เมื่อวานเพิ่งเจอกันแล้วให้หอมเลย มันยังไวไปเนาะ เนี่ย ตอนแรกบอกว่าจะไม่แอบแวะข้างทาง แต่นี่เดินไปทั่วเลย พี่แอ๋ครับ สวัสดีครับ ร้านมีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวคุยก่อน ฉันยินดีที่จะรับซื้อผลผลิตต่างๆจากเธอ และในราคาที่ยุติธรรมอย่างแน่นอน ที่ฟาร์มยังไม่มีอะไรโตเลยครับ ว่าแต่ว่าซื้ออะไรดีนะ หัวประกาศใช้เวลาสี่วัน โอ้โห ต้นนี้สิบวันไม่เอา โอ้โห ดอกกระหล่ำสิบสองวัน อ่า มันฝรั่งนี่แหละครับ ใช้เวลาโตแค่หกวันเอง อ้าว ผักเคลก็ใช้เวลาหกวันเหมือนกัน อะไรได้กำไรมากกว่ากันเนี่ย เอาเป็นว่าผมเลือกซื้อมันฝรั่งแล้วกันเนาะ ถ้าปลูกให้มันสวยก็แปลงละเก้า เอ่อ มันจะได้เท่าไหร่นะ เก้า สี่ สาม หก อุ้ย ได้พอดีเลย อุ้ย สี่แปลงพอดีเลย สูตรคูณที่เราท่องตั้งแต่เด็กได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปปลูก เอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ ทำอาชีพเสริมยังไม่เสร็จครับ นี่แน่ แล้วก็นี่แน่ อ้าว โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะ อ้าว สวัสดีครับ เฮลี่ ฉันตัดสินใจแล้วว่า วันนี้ฉันจะจัดตู้เสื้อผ้า ฉันจะโยนของเฉยๆทิ้ง จะได้มีที่ว่างสำหรับชุดใหม่ยังไงล่ะ โอ้โห เฮลี่ครับ สักดอกไหมครับ เออ นี่มันเป็นของขวัญที่เฉ่มมากๆเลยนะ เอา โอ้โห หน้านะ เอาแล้วทำไมเฮลี่ไม่ชอบดอกไม้ดอกนี้ โอ้ย ว่าแต่ว่าเฮลี่นี่ก็ผู้หญิงผู้หญิงเนาะ ก็ประมาณว่านะครับ เสื้อผ้ามีอยู่เต็มตู้นะครับ แต่ผู้หญิงเขาก็จะชอบบ่นว่า ฉันไม่มีอะไรจะใส่อ่ะ จริงๆแล้วอันนี้ผมก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ของกิน อ้าว สวัสดีสาวน้อย มาเดินอะไรในป่าคนเดียวครับ หนูไม่ควรจะพูดกับคนแปลกหน้า เด- เดี๋ยวนะ รู้จักกันมาตั้งหลายวันนะ เนี่ย ฟาร์มพี่ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย อ่า ในที่สุดก็กลับมาที่ฟาร์ม โอ้โห ว่าจะออกไปซื้อของแป๊บเดียว กลับมาก็เที่ยงแล้ว อืม ขอเคลียร์พื้นที่ปลูกก่อนนะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าจะปลูกออกไปฝั่งไหนดีวะ ออกฝั่งซ้ายหรือว่าข้างล่างดี ผมว่าข้างล่างเนาะ ให้มันเรียงๆกันเลยดีกว่า อืม เบ็ดตกปลาเก็บ เก็บสิ่งที่เราไม่ใช้ อะไรที่เราไม่ได้ใช้บ้างเนี่ย จอบนี้ใช้ ก่อนอื่นเลย ต้องเอาหินออกก่อนครับผม อืม เมล็ด แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง โอเคครับ สี่แปลง ไปแบบไวๆเลย อืม สวยงาม Energy ยังเหลืออีก มามามา รดน้ำต่อ อ่า อันไหนไม่ใช้อีก จอบไม่ขุดแล้ว โอเค ไปแบบไวๆ เช่นเดิม รดน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผมว่าจะเติม Energy อีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามันยังเหลือนะ แต่ Energy เราไม่มีแล้ว คือผมจะตัดไม้นั่นแหละ อันนี้พลังงาน ห้าสิบ อันนี้ เก้าสิบ อู้ เยอะๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้เราก็ตัดแค่พอไหวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะครบพอดี แล้วเราก็ไปซ่อมสะพานกัน อุ้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเลี้ยวลงน้ำไปซะละ <laughs> จะว่าไปเราก็ยังไม่มีวันว่างๆนะครับ สำหรับการมาทำความสะอาดฟาร์มอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทยอยทำแบบนี้แหละ อุ้ย energy จะหมดแล้ว โอ้โห นี่เราตัดไปแค่ประมาณสองต้นเองนะเนี่ย โอ้โหย หาอะไรกินด่วนๆเลย โอ้โห กินหมดกระเป๋า ได้แค่นี้เอง มันจะไปพออะไร ตอนนี้เริ่มคิดแล้วนะครับว่าเราควรจะอัปเกรดขวานก่อนดีไหม รู้สึกว่าได้ใช้บ่อยเหลือเกินช่วงนี้ โอ้ นี่ขนาดต้นเล็กนะ ยังเคาะตั้งหลายทีเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย energy ที่กินมาเมื่อกี้ ตัดสองต้นนี้หมดเลย โถ่ย ผมว่านะ ตัดพรุ่งนี้ทีเดียวเลยดีกว่าไหม เออ พรุ่งนี้อย่างน้อยฝนก็ตกอ่ะ เราไม่ต้องรดน้ำอยู่แล้ว เออ ใช่ ผมลืมว่าผมจะคราฟเตา เอ้ย ไม่ใช่เตาดิ เขาเรียกอะไร กองไฟ เออ เออ ว่าแต่ว่ามันใช้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ย ขาดไฟเบอร์ มานี่เลย อ่า ก็น่าจะได้แล้วนะ อ่า ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะคราฟไว้สักสอง อ้าว เอาหินหมด เออ เอามาเคาะหินเพิ่มหน่อยเร็ว โอ้ย energy ไม่เอื้อเลย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเติมพลังนิดนึงครับ เดี๋ยวน้องใจขาดตายก่อน มา ลุยงานต่อ เอ่อ ไหนเนี่ย อืม อืม ถ้าเราทุบผิดไปทุบโดนเมล็ดนี่มันจะแตกป่ะ เมล็ดเราเนี่ย จริงๆคืออยากรู้นะครับ แต่ว่าไม่อยากลองนะครับ <laughs> เออ มันครบแล้วดีกว่าเดี๋ยว อ่า สองอัน ฟาร์มเราก็จะมีแสงสว่างแล้ว แล้วก็เปิดนี่ นี่ให้ความร้อนครับผม ทีเนี้ยเมล็ดของเราก็จะฟักออกจากไข่นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่การกกไข่ดีกว่า สำหรับวันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ Energy เหลือ โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มเติมนะครับ Energy เรายังเหลือ เดี๋ยวไปตัดข้างล่างดีกว่าครับ มันขวางทางวิ่งเรานะ เออ จริงๆก็อยากได้ยุ้งฉางเหมือนกันนะ จะได้ตัดหญ้าพวกนี้สักที อืม ตัวนี้แล้วกัน เออแฮะ วันนี้เราแทบไม่มีรายได้อะไรเลยนี่หว่า อ๋อ อย่าว่าแต่แทบไม่มีเลยครับ มันคือไม่มีเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ก็น่าจะ energy หมด อ้าว ยังเหลือนี่หว่า เดี๋ยวขอ อ่า แวะข้างทางนิดนึง ต้นเล็กละกัน อันนี้เขาเรียกเป็นต้นเหรอ มันคือตอต่างหากเรา ไม่ใช่ตอดิ กิ่งไม้ เออ นี่แม่ กองไฟเรามีแสงสว่างแล้ว แค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวความมืดแล้วครับ เอ๊ะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะสว่างมากกว่านี้นะ <laughs> อุ้ย เกือบเกือบเกือบ ได้อยู่มั้ง อุ้ยพอดีเลย เป็นไงครับคำนวณมาอย่างดี เก็บของก่อนเข้าบ้านกันครับ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด อ่าพรุ่งนี้ฝนตกไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพกบัวครับ อ่าเอาอะไรอีกนะ เอาเบ็ดตกปลาแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาตังค์บ้างละ อุ้ยทำไปเล่นไป ขอนไม้ก็ได้เยอะแล้วเนี่ย สบายๆเลยอย่างเงี้ย โอเคเข้าไปนอนก่อนนะ ดูแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ อัดเพิ่มอีกวันดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าอันนี้มันสั้นไปโอเคลุยต่อ แม่เสียงฝนตกตอนเช้านี่มันดีจริงๆเลยเดี๋ยวขอดูพยากรณ์เพิ่มนะครับขอให้ฝนตก <laughs> ตกลงมันฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูฝนวะเนี่ย <laughs> อือ ไม่ได้ดั่งใจเอาซะเลย อ่าไหนดวงสิ เหล่าวิญญาณได้ชูนิ้วกลางให้กับคุณนะเป็นกลางอีกแล้วครับ อู้หัวประกาศ อุ้ย quest ก็เสร็จ อ่ะเก็บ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  ไหนดูซิ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะตต้นไม้หาย โดนฟ้าผ่าเหรอ งงเลยสิ ถึงผู้มีอุปการะทุกท่านนะครับทางเราร้านโจจ้าได้แก้ปัญหาดินถล่มอันเนื่องมาจากการขุดเจาะใกล้แหล่งน้ำบนภูเขาของทางบริษัทแล้วอย่างไรก็ตามทางบริษัทมีความประสงค์ที่จะแจ้งท่านว่าการกระทำของบริษัทนั้นอยู่ภายใต้กฎหมาย การติดตามดูแลสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทางบริษัทให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกทางบริษัทขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นอันเนื่องจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเหมืองเปิดแล้วทางเราขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณที่ให้ความสนับสนุนทางบริษัทเราอย่างต่อเนื่องจากมอริสนะครับน่าจะเป็นผู้บริหารจอจ้าใช่ปะ อุ้ยมีดาวทองด้วยแหละเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บไว้สักนิดนึงครับผมดาวทองเก็บแน่นอน แล้วก็อันนี้เก็บไว้อีกสักสี่อันนะครับ ส่วนอีกสิบอันขาย โยนลงไป เออเราก็เสร็จ quest แล้วสิ อุ้ยทำไม quest มันเยอะจัง อ่านี่ไงอืมได้ตั้งหนึ่งร้อยโอ้โหปลูกมาตั้งหลายวัน <laughs> อะไรเนี่ย ก่อสร้างเล้าอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ภารกิจของโรบินเหรอ แต่ใจจริงอยากสร้างยุ้งฉางก่อนนะครับเพื่อจะเอามาเก็บหญ้าก่อนนะ อันนี้ quest อะไรเนี่ย สำเร็จ farming level หนึ่งแล้วก็ประดิษฐ์หุ่นไล่กาอ๋อ นึกว่าฟ้าผ่ามันกากินโอ้อ้าวผลิตไม่ได้ด้วยอ๋อ เลเวลยังไม่ up ต้องรอคืนนี้โอ้โหโถ่เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมครับเห็นอะไรไหม <laughs> เขาบอกว่าจุดเทียนกลางสายฝนเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับผมไม่ได้จุดแค่เทียนครับผมก่อกองไฟเลย <laughs> <laughs> และไม่ใช่แค่กองเดียวนะครับ จุดสองกองเนี่ย <laughs> โอ้ยจะเอาอะไรกับเกมแล้ว เอ่อ ไม้อีกนิดนึงครับผม ตัดนะ เออ เพิ่งสังเกตว่าฝนตกจนน้ำเต็มชามหมาชามแมวแล้ว ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้สัตว์เลี้ยงเนี่ย ลืมนึกไปเลยเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวเอาไม้ไปด้วยเลยครับ เพราะเดี๋ยวไปตัดข้างล่างแล้วก็เดินไปซ่อมสะพานเลย วันนี้หลังจากที่เราตัดไม้ซ่อมสะพานขายหอยแล้ว เดี๋ยวเราแวะไปที่เหมืองนะครับ โอเค ตัดอย่างเร็ว ไป ลุย ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปชายหาดนะครับ ไป ว่าแต่ว่าฝนตกบ่อยขนาดนี้ ของป่าที่เราเก็บไปมันจะเกิดมาใหม่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยฝนตกขนาดนี้ไม่เอาน้องเข้าร่มอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวน้องก็ป่วยหรอก เอ๊ะ หรือว่าน้องชอบวะ โห ฝนตกงี้ ขยะเปียก อืม เอาวิ่งเลย อีกถัง อืม อ้าว ทำไมเพนนีไม่มานั่งตรงนี้อ่ะ โห เออ ว่าแต่ไอ้ตรงนี้มันสุสานใช่ไหม เออ ปกติเขาทำสุสานกลางหมู่บ้านอย่างนี้เหรอ โอ้โห หอยตรงหาดทรายตรงนี้ ไม่กะจะเกิดให้อีกเลยใช่ไหมเนี่ย เออ จริงวะ เอาละ มา เก็บปะการังกัน แน่นอน อือหือ อันนี้คือเสียงสร้างหรือว่าเสียงทำลายครับ จริงๆสะพานแค่นี้ว่ายน้ำข้ามก็ได้นะเนี่ย โอ้ เยอะแยะเลย อ้าว ของเต็ม เอานี้ออกแล้วกัน แล้วก็เมล็ด แล้วก็ อ่า เมล็ดละกัน อ่า อันนี้ไม่จำเป็นตอนนี้นะ โอเค น่าจะพออยู่บ้าง โอ้ มีดาวทองด้วยนะ ถ้ามันเกิดให้เก็บอย่างนี้ทุกวันก็ดีสิ แต่ว่า <laughs> อย่าคาดหวังเลยครับ มันนานๆทีเกิดนะ อุ้ย ชาวประมงเฒ่า ข้ามีเครื่องรางเก่าแก่ขาย แต่บางสิ่งบอกเขาว่าเจ้ายังไม่พร้อมสำหรับมันพอหนุ่มเอ้ย อ๋อ เหมือน Harvest Moon ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือเราต้องพร้อมที่จะแต่งงานนะครับ แล้วก็ค่อยมาคุยกับมันนะครับ มันถึงจะขายให้นะครับ เป็นอะไรนะ ขนนกเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ อันนั้นมัน Harvest Moon เอาไปขายก่อนนะครับ วิลลี่ ผมมีปะการังมาขาย อุ้ย แพงนะ นี่ขนาดไม่มีดาวเลยนะเนี่ย อืม อืม จากตังร้อยเจ็ดสิบบาท ก็ถือว่าได้อยู่ เออใช่เมื่อเช้าเราเก็บผลผลิตไปสิบห้าต้น แปลงเราก็เลยว่างสิบห้าต้นใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปร้านปีแอร์ก่อนหาพืชทดแทนก่อนครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะวิ่งใส่ก็คือนี่ จะบอกเลยนะครับว่าถังขยะของท่านคืออาหารสำคัญของผมเอา นี่แหละ โอ้โห หมดกัน เฮ้อแม้แต่บ้านจอร์จก็ไม่มีอุ๊ยสาว สวัสดีครับอบิเกล หุบเขาท่ามกลางสายฝนดูน่าสนใจมากขึ้นเธอว่าไหมอบิเกลนี่เขาเป็นสาวสายลุยจริงๆนะครับเหมือนเราเลย อืมอะไรดีนะครับสิบห้าต้น อ๋อลืมไปว่าต้องเก็บตังค์ไว้เทศกาลลืมลืมลืม เกือบแล้วไง เอ๊ะเดี๋ยวนะจริงๆเราปลูกอันที่มันแค่หกวันก็ได้นี่หว่าเออเออเดี๋ยวกลับไปซื้อก่อน น่าจะไม่พ้นมันฝรั่งเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> พี่แอร์ผมกลับมาแล้วเอาเหมือนเดิมสิบห้าต้นครับ อืมพอดีตังที่หามาได้วันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> อย่างไว โอเคเดี๋ยวไปดูเหมืองก่อนนะครับ อุ้ยดอกไม้ไม่เก็บไปได้แล้ว ของขาดครับช่วงนี้ อุ้ยอีกดอก นี่แน่เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> อาบิเกลครับผมมีดอกไม้มาให้ <laughs> วิ่งวนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวนะวันนี้จะถึงเหมืองไหมเนี่ย แหมทำไงได้ลูกสาวบ้านนี้เขาก็น่ารักเนาะ อ่าอาบิเกลครับสักดอกไหมครับ อุ้ยเอาของขวัญมาให้ฉันเหรอขอบคุณนะอุ้ยน้องตัวสั่นด้วยเดี๋ยวนะน้องหนาวเหรอ <laughs> สงสัยอาบิเกลจะปลาบปลื้มนะครับดีใจจนตัวสั่นเลยหรือไม่ก็หิว คือในชีวิตจริงนี่ผมค่อนข้างจะปล่อยให้ตัวเองหิวนะครับแล้วก็ <laughs> มือสั่นบ่อยนะครับเออว่าแต่ว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยเมื่อไหร่มันจะเปิดให้เราเข้าไปเนี่ย เออก็ยังล็อกอยู่เออ เออมันมี quest ของโรบินนี่หว่าเดี๋ยวแวะเข้าไปดูราคาดีกว่า โรบินสวัสดีครับเอ้ามาลุ เมื่อฝนตกลงมาฉันก็จะมีข้อแก้ตัวที่จะทำงานกับอุปกรณ์ของฉันทั้งวันน่ะ เอ๋ วันนี้หยุดงานเลยครับมารุ แต่มันคงจะน่าเบื่อสำหรับคุณสินะ เธอเจอกับลูกชายของฉันบ้างหรือยังเซบาสเตียนน่ะเขาอาศัยอยู่ชั้นล่างน่ะเป็นเด็กขี้อายและฉันก็มั่นใจว่าเขาจะเปิดใจถ้าทำตัวดีกับเขาน่ะเอา มันอินดี้จังเลยอ่ะ เจอแล้วครับแล้วก็สนิทกันด้วยครับยืนกลางสายฝนด้วยกันเลยสวัสดีครับดิมิเทรียส โรบินน่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนน่ะนึกถึงแต่ด้านดีของเธอไว้ดีกว่าอ๋อ อย่าไปบอกเธอล่ะว่าผมแอบนินทาเธอนะ <laughs> โอ้โหระยะเผาขนเลย เออแต่บ้านนี้ก็คนละสายเลยเนาะนักวิทยาศาสตร์กับช่างไม้อะนะ ไหนดูซิมีอะไรขายโอ้มีไม้มีหินด้วย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ มีโทรศัพท์ด้วย ทีวีก็มี อะไรอีกเนี่ยมีเตียง อ่าว่าแต่ว่า อันที่เราอยากได้ ปฏิทินอยู่ไหนวะเนี่ยโอ๊ตนี่ไงเจอแล้วอุ้ยราคา สองพัน อือหือ ราคาเท่ากระเป๋า ส่วนนี้อัปเกรดบ้าน โอ้โห ใช้ไม้ สี่ร้อยห้าสิบ ท่อน แล้วก็เงินอีก หนึ่งหมื่น เฮ้ย แล้วอันอื่นล่ะ อ๋อ นี่ไง ที่โรบินให้สร้าง โอ้โห <laughs> เห็นแล้วก็ท้อเลยวะ <laughs> โอ้โห เออ อ่า นี่ไง ยุ้งฉางที่เราอยากจะสร้าง อันนี้แหละ อืม เอาตังค์ที่ไหนสร้างก่อน เฮ้ย ช่วงแรกก็อย่างนี้แหละครับ ของที่เราต้องสร้างอีกเยอะเลย แล้วก็โจจ้านี่เปิดแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีเวลาไปดูเนาะ <laughs> กองไฟที่เราดับ โอ้โห มันก็ดับอยู่งั้นนะ อ่า มี cutscene ครับผม อืม อะไรลุง สงสัยอะไร อันนี้คือลุงแบบแขนหายไปข้างนึงป่ะ โดนเจ้าแห่งท้องทะเลกินอะไรเงี้ย ข้าแค่กำลังมองลงไปในเหมืองเก่าๆนี้เนอะ มันถูกทิ้งร้างมานับศตวรรษแล้วล่ะ แต่ยังไงก็เถอะ ข้างล่างนั้นก็ยังมีแร่ดีๆอีกมากมายเชียวละ แต่ในขณะเดียวกัน สถานที่มืดมิดซึ่งไม่มีใครรบกวนมาเป็นเวลานาน ข้าเกรงว่าข้างล่างนั้น แร่จะไม่ใช่สิ่งเดียวที่เจ้าจะเจอนะสิ เอานี่ไปสิ เจ้าอาจจะต้องใช้มัน อย่าบอกนะว่าตัง อ้าว ไม่ใช่ดาบนี่หว่า คุณได้รับดาบเก่าๆ อ่ะ เอาวะ ก็ดีกว่าใช้เคียวสู้เหรอวะ ยังไงก็เถอะ ข้าชื่อมาลอนนะ ข้าเป็นเจ้าของสมาคมนักผจญภัยที่ตั้งอยู่นอกถ้ำเนี่ย ข้าจะจับตาดูเจ้าไว้ พิสูจน์ตัวเองสิ แล้วข้าอาจจะให้เจ้าได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมของเราก็ได้ เดี๋ยวนะ นี่ลุงมาหาดาวไลน์ขายตรงชัดๆ เอาละ ดาบเก่าๆของเรา ลุยเลย นี่แกว่งดาบโชว์เป็นไงล่ะ โอเค ลุย มามามา monster เอออ้าว อ้าว ลืมเอา pickaxe มา เอา <laughs> มาทำอะไรเนี่ย เอาหน้า อย่างน้อยพรุ่งนี้ก็มีอะไรทำแล้ว <laughs> ไหนไปดูที่สมาคมสิ นี่ไง หลังที่เขาบอกไว้ สมาคมนักผจญภัย สำหรับนักผจญภัยผู้พิสูจน์ตัวตนแล้วเท่านั้น เอ้า what the อ้าว แล้วตอนนี้เราเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ quest มันให้ลงไปที่ชั้นห้าก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะ ถ้างั้นก็ต้องกลับบ้านเอาเมล็ดไปปลูกก่อนสินะ เออไปทางไหนดีนะไปทางนี้แล้วกัน ใกล้บ้านเอ๊ะหรือจะไปโจจ้าก่อนดี ไม่เอาดีกว่า <laughs> โคตรลังเลเลย เอ้าลุงเลนัส ฝนอุ่นๆนี้เป็นการทำความสะอาดตัวที่รู้สึกดีมากเลยล่ะโอ้ฝนอุ่นๆแล้วครับแต่ว่าผมหนาวนะ อ่าลุงครับเอาของป่าไหม เป็นของขวัญที่ดีมากเลยล่ะขอบคุณนะอุ้ยลุงชอบของป่านี่นา พอถางหญ้าออกแล้วก็เดินง่ายขึ้นครับผมโอเคเดี๋ยวหว่านเมล็ดเพิ่มดีกว่า ไอ้ตรงเมล็ดที่หายไปนั้นผมเอา mix seed มาอุดนะครับ <laughs> โอเค Energy ยังเหลืออยู่ผมว่าจะตัดไม้เพิ่มอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องน่าจะได้ craft อีกเยอะเลย ว่าแต่ว่ามีอะไรให้เรา craft เพิ่มอีกไหมณตอนนี้ เหมือนเรายังไม่มีอะไรต้อง craft นะครับอืมโอเคลุย Energy ก็จะหมดแล้วครับน่าจะได้แค่นี้ละมั้ง โอเคเก็บของแป๊บหนึ่ง ฮู้ฉิวเฉียดตลอดเลย เดี๋ยวเราไปนอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ พรุ่งนี้ใช้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ ตกปลารดน้ำรดน้ำอยู่แล้วครับผม แล้วก็ตกปลาตกไหมอ่ะ อ่าอ๋อนี่ไง pickaxe โอ้ยก็ว่าอยู่ลืมอะไร อ่าอันนี้เรามีดาบแทนแล้วนะครับเคียวเราไม่ต้องใช้แล้วใช้ดาบฟันแทน เอ่อ อืม เอ๊ยยัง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  อีกหนึ่ง น่าจะได้อีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้อันนี้ก็จะใช้ให้หมดทุกเม็ดจริงๆนี่แน่ปะแค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็เอาหินมาเก็บจริงๆก็ไม่น่าไปขุดเพิ่มหรอก โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ล่าช้านะครับ คือก่อนหน้านี้ข้างหอผมไม่รู้เขาทำอะไรครับดึกๆเสียงดังมากเลยโอเคนอนดีกว่า จริงๆมันก็คือข้ออ้างนั่นแหละครับอ่านี่ไงครับ level up เลย craft หุ่นฟางได้แล้ว อีกานับแต่นี้ไปเองห้ามแตะต้องผักฉันเลย แล้วก็ craft ปุ๋ยได้ครับผม อ่าเลเวลการเก็บเกี่ยว up ด้วย ตัดไม้เยอะก็งี้แหละ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ craft แฮมเบอร์เกอร์ได้วะ ไหนดูซิหัวละเท่าไหร่ อ๋ออันละสิบเจ็ดบาท โอ้ยังห่างไกลกับกระเป๋าอีกเยอะครับผม งั้นก็เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมฝันนอนก่อนดีนะครับสวัสดีครับ